สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลกัปตันแบ็คเอ็กเส้นทางฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกันประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับวันนี้กัปตันก็จะมีศึกโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับมาวิเคราะห์วิจารณ์กันสามคู่นะครับก่อนเกมจะเป็นทางด้านศึกฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่มครอบครัวเส้นทางฟุตบอลนะครับตอนนี้กำลังเข้มข้นนะครับท่านไหนอยากจะเชียร์ฟุตบอลมันๆแบบเต็มระบบนะครับ at sign ที่ เจ ที บี แปดแปด นะครับแล้วก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับที่เข้ามาชมคลิปกัปตันแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กัปตันเนี่ยนะครับได้มาทำคลิปแบบนี้ทุกๆวันนะครับสำหรับคู่แรกวันนี้ครับก็เป็นทางด้านศึกฟุตบอลถ้วยยูโรป้าลีกนะครับระหว่างโรม่าจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านปอร์โต้นะครับเลกแรกเนี่ยก็เสมอกันมานะครับในบ้านปอร์โต้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ผมมองว่านะครับ ถ้า ดูผลงานหน้าบ้าน โดยตรงเนี่ยนะครับผมให้ทางด้านโรม่านะครับเพราะว่าแปดเกมพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปเจ็ดเสมอแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็ในรายการบอลถ้วยเนี่ยสองเกมที่ผ่านมานะครับพวกเขาเนี่ยเปิดบ้านชนะทั้งสองเกมเลยนะครับแตกต่างจากปอร์โต้นะครับที่ผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดีนะครับถ้าเราไปดูเนี่ยสิบเกมหลังสุดเนี่ยนะครับชนะไปแค่สองแพ้ไปห้านะครับแล้วก็สำหรับนะครับบอลถ้วยเนี่ยก็เพิ่งแพ้ลาซิโอมานะครับ สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกับอันเดอร์เลส หนึ่งหนึ่ง นะครับผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เวลาพบกันนะครับในรายการฟุตบอลถ้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่ายูโรป้าลีกเนี่ยนะครับก็สูสีนะครับก็มีชนะกันไปคนหนึ่งเกมแล้วก็เสมอสองนะครับวันนี้ความเด็ดขาดผมให้โรม่านะครับเพราะว่าโรม่าเนี่ยคงไม่อยากจะยืดเยื้อนะครับเพราะว่ามีรายการนะครับในลีกรออยู่นะครับเพราะว่าจะเปิดบ้านต้อนรับบอนซ่านะครับวันนี้จบได้ต้องจบเลยนะครับผมให้เลือกเชียร์ไปที่โรม่านะครับที่ ศูนย์จุดห้า วันนี้ สองหนึ่ง กินเต็มแน่นอนนะครับสำหรับคู่สองครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างโซซิดาดนะครับจะเปิดสนามต้อนรับมิดทิแลนด์คู่นี้ครับเป็นเลกแรกนะครับโซซิดาดเนี่ยก็ไปชนะนะครับมิดแลนด์มานอกบ้าน สองหนึ่ง นะครับส่วนผลงานห้าเกมนะครับชนะสี่แพ้เกมเดียวนะครับผลงานถือว่าใช้ได้เลยนะครับล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านนะครับถล่มซาโดก้านะครับไปถึงสองต่อศูนย์ในศึกบอลรายการนี้นะครับส่วนทางด้านมิดแลนด์เนี่ยผลงานถือว่าใช้ได้นะครับห้าเกมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแต่ผลงานนอกบ้านไม่ดีเลยนะครับแปลกมากเพราะว่า เวลาเจอคู่แข่งเนี่ยนะครับแปดเกมหลังสุดเนาะนะครับชนะแค่สองแล้วก็แพ้ไปถึงหกเกมเลยนะครับ คู่นี้ครับก็เจอกันมาแค่นัดเดียวนะครับในเกมล่าสุดที่บ้านมิชแลนด์นะครับวันนี้ครับในบ้านโซเซดาดนะครับค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่าสามเกมหลังเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับทั้งรายการบอลถ้วยนะครับในลีกเนี่ย สามเกมชนะทั้งหมดแล้วก็ชนะคู่แข่งเนี่ยเกินสองประตูนะครับวันนี้ผมมองว่านะครับโซเซดาดเปิดมาที่หนึ่งลูกเนี่ยเชียร์ได้เลยนะครับ วันนี้ครับถ้าโซเซดาดเนี่ยไม่ชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ สองหนึ่ง นะครับสำหรับคู่สามนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบติสนะครับจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านเกนนะครับเล่นเล่นเนี่ยเบติสอ่าเบติสเนี่ยถล่มมาถึง สามศูนย์ เลยนะครับแล้วก็ผลงานช่วงนี้กำลังดีด้วยห้าเกมแพ้เกมเดียวนะครับล่าสุดถล่มโซซิดาดนะครับคู่ปรับตลการไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเกนเนี่ยนะครับผลงานยังไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะนอกบ้านเนี่ยนะครับสิบเกมชนะแค่เกมเดียวนะครับส่วนใหญ่จะเสมอเอ่อนะครับวันนี้ครับผมมองว่าน่าจะมีประตูกันค่อนข้างเยอะนะครับคู่นี้ใครชอบสูงเนี่ยมองได้เลยนะครับแต่วันนี้ครับ อยากให้เลือกเชียร์ไปที่เบติสสำหรับแอนโทนีเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่มาอยู่เบติสเนี่ยนะครับก็ได้รางวัลด้วยนะนะครับทั้ง Man of Match แล้วก็ผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับวันนี้ครับผมมองว่าเบติสในบ้านด้วยนะครับยังไงก็เชียร์สบายแน่นอนนะครับเลือกเชียร์ที่เบติสนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วันนี้ครับสามทีมน่าลุ้นสามทีมน่าเชียร์นะครับก็ไปที่โรม่านะครับไปที่โซเซียดาดนะครับแล้วก็ไปที่เบติสวันนี้สามทีมเป็นหน้าบ้านหมดเลยนะครับถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็ลุยกันได้วันนี้ครับกัปตันชื่นชอบไปที่โซเซียดาดนะครับเป็นตัวเน้นตัวหนักได้เลยนะครับวันนี้กัปตันขอตัวก่อนสวัสดีครับ